กุ้งลองกุ้งลองกุ้งสีลองกุ้งสี มาเด้อจ้า มากินยำขนมจีนใส่กุ้งใส่ปลาหมึก สวัสดีค่ะ การะเกดสาวขอนแก่นมาแล้วค่ะ สวัสดีวันแม่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เกดจะมายำขนมจีนนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชิมฝีมือการะเกดสาวขอนแก่นนะคะ สวัสดีวันแม่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เรามาดูว่ามีเครื่องปรุงอะไรบ้าง เครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำมะนาว ผงนัว พริกซอยนะคะ มะเขือเทศ น้ำปลาร้า น้ำปลา พริกป่น มีปลาทู มีถั่วฝักยาวหั่นนะคะ อันนี้เกดเตรียมไว้หมดแล้ว ก็มีผักชีฝรั่งนะคะ หอมแดงซอย แครอท อันนี้ก็เป็นมะนาวนะคะ เครื่องเคียง แล้วก็มีนี่กุ้งตัวใหญ่ๆกับปลาหมึกนะคะ เกดลวกแล้วก็เอาไปน็อกน้ำแข็งแล้วนะคะ จะได้กรอบๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่เส้นขนมจีนลงไปนะคะ ทำไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเกดกินคนเดียวค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ นี่เกดเตรียมไว้แล้วนะคะ กะกะนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาร้านะคะ แซ่บอยู่ตรงนี้แหละค่ะ น้ำมะนาว ผงนัวนิดหน่อย ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ พริกซอย พริกป่น ชอบเผ็ดนะคะ ชอบเผ็ด ถ้าไม่เผ็ดนี่ไม่อร่อย ถั่วฝักยาว ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปให้หมดเลยนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่เกดไม่ได้เตรียมถุงมือมานะคะ ก็ใช้ถุงพลาสติกทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ขยำขยำขยำให้เข้ากันนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสดูค่ะ ใส่เนื้อปลาทูลงไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ไม่งั้นมันจะเละแล้วไม่น่ากินนะคะเพื่อนๆ ใส่เนื้อปลาทู มีเด็กอยู่ข้างๆใส่ปลาหมึก อุ้ยน่าอร่อยอ่ะ เห็นแล้วน้ำลายไหล ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะคะ ใส่กุ้งเข้าไป ตามชอบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ชิมกันแล้ว เดี๋ยวตักเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดูแกจัดจานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ เสร็จแล้ว ลุย เดี๋ยวเกดจะชิมให้ดูนะคะเพื่อนๆ ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน อันนี้ มะละ หาซื้อมะละขี้นกมาได้ค่ะ เนเน่กินไม่ได้มันเผ็ดอ่ะลูก มากินขนมจีน แซ่บขนาด กุ้งลองกุ้งลองกุ้งสีลองกุ้งสี มาเด้อจ้า มากินยำขนมจีนใส่กุ้งใส่ปลาหมึก อร่อยมาก แซ่บเวอร์ ยอดมังยมจ้ายอดมังยม เคยกินบ่จ้ายอดมังยม ไผบ่เคยกินแนะนำนะคะ ลองเบิ่งค่ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง มาเด้อมากินนำกัน ยำขนมจีน เผ็ดคัก ค่ะบ่เผ็ดบ่กินค่ะ มันบ่แซ่บ กินผักหลายๆบ่อ้วน เอาผักไหมคะ
No, no.
ถั่วผักยาว เกดชอบเฮ็ดกับข้าวอะค่ะ ก็เลย อยากสิเฮ็ดให้ เพื่อนๆ พี่ๆ ได้เบิ่งได้ชมอะค่ะ มากินนำกันจ้ะ แซ่บค่ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดค่ะ โอ้โห เสียงใครกินอยู่ข้างหลังดังจุ๊บจับจุ๊บจับเลย อร่อยมากค่ะ มัดเข้าให้ แซ่บค่ะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ มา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  แซ่บอีหลีตัว บ่ได้ตัวเด้ ปลาทู ปลาทูคำใหญ่ๆ บ่มีคำบรรยาย ทำอะไรอ่ะหนู ลูกสาว ปลาหมึกหอมค่ะ ปลาหมึกหอม คำใหญ่ๆเลย มาจ้ะ มาจ้ะ
A A S A A A B C No No S A C G No No S
เผ็ดคัก แต่ว่าแซ่บคัก
O S H H
ถ้าผู้ใดอยากได้สูตรและวิธีทำก็เบิ่งคลิปจนจบนะคะ หรือบ่เข้าใจปานใดก็ทักมาถามเกดได้ เดี๋ยวเกดบอกวิธีทำได้ค่ะ
A
เป็นสูตรของการะเกดเองนะคะ
A A U O U O V S
น้ำปลาร้าก็ปรุงเองค่ะ
R.
มีสูตรน้ำปลาร้าเองค่ะ ไม่ได้ซื้อ บ้านนี้บ่มักซื้อของกินค่ะ ชอบเฮ็ดกินมันสะอาดแล้วก็ปลอดภัย กินแล้วสบายใจ ถูกปากด้วย ดอกอัญชัน อร่อยดีมีประโยชน์ มีไข่ต้มด้วยค่ะ
No.
แก้เผ็ดเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดชอบคลิปวิดีโอยำขนมจีน ใส่น้ำยาไอ้น้ำปลาร้าของเกดกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกดด้วยนะคะ
No.
ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ หรือว่าใครอยากกินอิหยังกะ บอกให้เกดเฮ็ดให้ชิมได้เลยค่ะ
No. No.
สำหรับคลิปนี้กะ
No.
ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปแอบกินหลังไมค์มันเผ็ดแล้วมันจะไม่สุภาพนะคะเดี๋ยวมันจะมีการร้องไห้ สิไปแอบกินคำใหญ่ๆอยากอายพี่น้องนะคะ อีกสักคำอีกสักคำกุ้งกุ้งกุ้ง แถมแถม บ๊ายบาย